อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะ
โอ้ยมัทุสวง
โอ๊ย ไปเงียน
ทำไมตอนนี้จะทำอะไรเนี่ยลิเกกำลัง
อาเชิญ
เฮ้ย ลิเกกำลังจะไปสู้รบทำไมอ่ะอยู่ทำไมเนี่ย
ให้พระมาเอาพระป่า
โอ้พระมา
อ่าพี่ให้พี่ดีกว่าครับยอดพระ
เชิญครับเชิญหลวงพี่
ยอดยอดพระป่าปีนี้นะครับ
เจ็ดคืนเลย
เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกหนึ่งสองสามศูนย์
ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
ใช่ไหน
นี่นี่นี่ยอดนี้ยอดพระป่าที่
อ๋อ หมื่นหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ครับ
นะครับหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมด้วยครับสา
สา
ธ
ธุ
สาธุนะครับ
ุ
อาเชิญครับเชิญนะครับ
สาธุ อาเชิญนะครับ
พระมา
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ ฟองอันไหนลูก
มองแล้วก็
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพระพ่อเราทุเลเหรอ
พอพอถวายแล้วมีมีจับสลากด้วยใช่ไหมมีคนอ๋อ
ใช่ครับเดี๋ยวจับ
อ่ะเดี๋ยวเราจับครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วจับเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะมาแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
เที่ยงคืนก็ต้องค้าขายกันนะ
ทั้งหมดครับหลวงพี่ครับเชิญครับ อ่ะเดี๋ยวร่วมถวายพร้อมกันนะครับ เชิญครับขอหลวง
พระจะมาแล้วก็สายเต้นหน่อย
นิมนต์ครับ เก็บมีดก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อ โอ้โห คนหัวล้านมาก
แปลงไม่เอาตัดไม้คำปูไม่เอานะ
ครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวไหว้พระรับศีลพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยติตัสสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายนะครับเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
สังฆทานาน
สังฆทานานิ
ิ ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ สังฆทานาน
สังฆทานานิ
ิ ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ สังฆทานาน
สังฆทานานิ
ิ ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
และผ้าป่า
และผ้าป่า
ผืนนี
ผืน้นี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าป่าผืนนี
ผ้าป่าผืนนี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลายภาคสองภาคสอง
และบิดามารดาทั้งหลาย
และบิดามารดาทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทิด
ตลอดกาลนานเทอญสาธ
สาธุ
ุ ลำดับต่อไปเจริญพรญาติโยมได้มา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถวายถวายจับ
ถวายปัจจัย
พี่พี่ลง อ่ะอนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะสาธุ สาธุสาธุ
แผ่กระแสไปให้คนดูดี
นี่ น้ำนะ แล้วแต่หนูแล้วแต่หนู นะครับอีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้วตังเลย
อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจับฉลาก
เตรียมเลขไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวจบจาก
แจกจริงนะครับของเราแจก
ที่พระภิกษุสงฆ์รับพรกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวรับของขวัญกันนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ผมก็ดีใจแทนน้องมันด้วยนะเพราะว่าทุกคนเลยมาเพราะว่ารัก เปรตเจริญชัยจริงๆให้พี่แล้วกันพี่เป็นหัวเรือใหญ่
เราไม่ได้รับปลาแปลงเลยเหรอ
บอกก็รักมันนั่นแหละพี่แหม พี่ก็ อ่ะไปพี่เอา อ่ะจับจับจับมา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ นินินิมนต์นะครับเดี๋ยวมีใคร ฮะ อ๋อเดี๋ยวกราบพระนะครับนะนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นิมนต์ครับ สาธุสาธุเดี๋ยวให้คนมารับไปด้วยเนาะ
อ่า มีกี่รางวัลเนี่ยวันนี้โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย